เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปก่อนที่ผ่านมาเฮาเว้าจาถึงเรื่องของข้าวหอมสยามครับบาดนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พิกัดนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับผม สำหรับข้าวหอมสยามเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเอาไปส่งที่แฮปปี้การเกษตรนะครับ เพราะว่าสิเอาไปคัดเมล็ดครับพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปที่สองเฮามื้อนี้สิเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นี่ครับผมนี่ แดงองตรงอยู่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้คือข้าวเหนียวนาปีครับผม ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมนี่เนาะ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่ จากการที่อ้ายอุดมกับทีมงานนะครับ เพิ่นได้ทำการเกี่ยวตั้งแต่ 2 มื้อที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าหลังจากเอามาตากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แดงโอ่งตรงอยู่ครับพี่น้องครับ มึงนี่ เป็นตาสอนให้เนาะ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ตากได้สองแดดแล้วครับผม พี่น้องครับนี่เนาะ ก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับผม อยู่ในพื้นที่ เห็นบอกว่าประมาณ 2-3 ไร่นะครับ เพิ่นได้เกือบ 3 ตันครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา ก็เลยให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับ มื้อนี้แฮปปี้การเกษตร ก็เลยมาเอาข้าวหอมสยามนะครับ แล้วก็รอบต่อไปเนี่ยก็คงสิเป็นข้าวสายพันธุ์นี่ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมนี่ เห็นบ่พี่น้องครับนี่ แดงองตรงอยู่ครับผมนี่ ขนาดบ่ทันทำการคัดเด้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ข้าวสายพันธุ์นี่เด้อนะครับ 089 0899428684 ครับ 0925164252 แล้วก็ 065 ครับ 049 5999 นะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะ เอาจังใดก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม หนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตร พร้อมกับอ้ายดม พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตร ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม